ค่ะทุกคน วันนี้นะคะขอทำคลิปขุนทองนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ลงชุมชนเกี่ยวกับตัวขุนทองไปคร่าวๆนะคะ ผลปรากฏการตอบรับความเมตตาเงียบเหลือเกินค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อ อยากจะเล่าเรื่องของขุนทองให้ฟังอะนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆ ขุนทองเป็นแมวจรนะคะ ซึ่งน้องสาวเนี่ยเอ่อเก็บมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ขุนทองเนี่ยเป็นโรคไตระยะแรกนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณหมอทางชลบุรีเนี่ยก็บอกว่าจะต้องมีการให้น้ำเกลือทุกๆวันนะคะ แล้วก็หาหมอนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยน้องสาวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะให้น้ำเกลือขุนทองได้นะคะ ก็เป็นแมวจรเนาะ น้องสาวก็ไม่รู้ว่าจะให้ยังไง ก็เลยส่งตัวมานะคะ ให้ให้เอ๋ดูแล แล้วก็ดูแลกันมาแล้วอยู่กันมาในเขาเรียกว่าก็เข้าปีที่ห้าแล้วนะคะ จนวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าขุนทองไม่สบายนะคะ ให้ทุกคนสังเกตหน้าของขุนทองนะคะ หน้าบวมนะคะ ทุกคน เดี๋ยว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 จะทำให้ชัดๆขุนทองไหนให้แม่ดูสิลูก เห็นไหมคะทุกคน หน้าบวมนะคะ หน้าเนี่ยบวมแล้วก็ตาข้างเนี้ยเอ่อเห็นไหมคะ ตาข้างเนี้ยเหมือนเหมือนเขาเรียกว่ามันเล็กลงด้วยด้วยด้วยหน้าของขุนทองที่บวมนะคะ ทีนี้ไอ้เรื่องหน้าบวมเนี่ย แม่เคยมีประสบการณ์จากจากเอ่ออุทังนะคะ อยู่ดีๆจมูกบวม พอจมูกบวมขึ้นมาเนี่ยก็พาไปหาหมอ ค้นพบว่า เป็นมะเร็งนะคะ ทีทีสแกนแล้วอะไรแล้ว ค้นพบว่าเป็นมะเร็งนะคะ ทุกคนอยากเห็นอุทังเนี่ยเอ่อคนเก่าๆเนี่ยจะทราบดีนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ใหม่ๆเนี่ยเอ่อเรียกว่ายังไม่รู้จักอุทัง อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ไปเห็นอุทังนะคะ ว่าเป็นเช่นไร ก็เลยทำให้แม่มีความรู้สึกว่า แม่จะปล่อยขุนทองไว้ไม่ได้เด็ดขาด ต้องพาขุนทองไปหาหมอนะคะ ทั้งเรื่องเรื่องของเอ่อช่องปากก็ดีนะคะ ขุนทองไม่สามารถที่จะให้แม่ถ่ายใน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 ปากได้นะคะ ต้องมีคนช่วยจับนะคะ แต่ว่าไม่มีใครช่วยแม่จับ เดี๋ยวแม่จะเอารูปนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ สไลด์รูปให้ทุกคนได้เห็นกันว่า ในช่องปากของขุนทองเนี่ย มันบวมแดงขนาดไหนนะคะ แล้วก็แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับ บวมที่ที่ที่หน้าหรือเปล่าตรงตรงบริเวณจมูกเนี่ยค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะไปหาอาจารย์หมอเพื่อที่จะไปตรวจดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะคะว่าในช่องปากของขุนทองเนี่ย มันน่ากลัวแค่ไหนและเจออะไรบ้างนะคะ ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยบริเวณสันจมูกเนี่ยทุกคนดู สันจมูกตรงตาข้างขวาของขุนทอง เห็นไหมคะตาข้างขวาของขุนทองแต่ว่าตาซ้ายของเรานะคะ เนี่ยมันมันมันบวมมันบวมมาก วันนี้แม่ก็ได้เตรียมตัวนะคะพาขุนทองแอดมิดนะคะ ให้ขุนทองได้แอดมิด เพราะว่าคุณหมอเองน่าจะ ตรวจชิ้นเนื้อในช่องปากโดยการวางยาขุนทองนะคะ ในเนี่ยค่ะก็คือก็ต้องตรวจชิ้นเนื้อในช่องปากแล้วก็วางยาส่วนตัวที่บวมเนี่ยคุณหมอคงต้องต้องหาสาเหตุในในส่วนนี้นะคะว่าบวมเพราะอะไร เอ่อกัดกันหรือเปล่าแต่ว่าบาดแผลไม่มีนะคะบาดแผลไม่มีน้ำหนองไหลไม่มีอะไรไม่มีเลยมันบวมขึ้นมาเองแล้วก็ข้างในเพดานเนี่ยมันบวมแต่ว่าเอ่อแม่ไม่สามารถที่จะเปิดปากให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ายังไงทีนี้เนี่ย แม่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะเพราะว่าพอลงไปชุมชนเนี่ยเอ่อขอความเมตตาเนี่ยเงียบมากเลยนะคะ เงียบมากจริงๆก็เลยทำคลิปออกมาให้ได้ดูกันนะคะว่าวันนี้แม่จะต้องมีภารกิจโดยการพาขุนทองไปแอดมิดแล้วก็ตรวจในเรื่องของช่องปากแล้วก็ที่หน้าบวมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องพา บุญรักษาไปถอดแม็กกับทำกายภาพแล้วก็เลเซอร์ด้วย ปัจจัยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนคงทราบดี น้องหลับตาข้างหนึ่งเห็นไหมคะ ขุนทองเป็น donor นะ ขุนทองได้ช่วยชีวิตเผ่าพันธุ์ตัวเองมากมาย แต่ณวันนี้ขุนทองไม่สบาย ทุกอย่างเงียบฉี่มาก บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ย ยามที่เราลำบากเนี่ย มันจะพูดยังไงดีล่ะจุกอกเนาะ คนเป็นแม่ก็จุกอก ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะลูกเนาะ ไม่เป็นไร ช่างมันพูดไม่ออก พูดไม่ออกทุกคนพูดไม่ออก ช่างมันลูกเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอเอง เงียบมากทุกคน มีบางท่านที่เข้ามาบ้างนะคะมีบางท่านที่ปิดทองหลังพระเข้ามา แต่ถามว่ามันเงียบจริงๆไหมบอกเลยว่าเศรษฐกิจยุคนี้ มันต้องพึ่งตัวเองจริงๆ มันเงียบจนไม่รู้จะเงียบยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ เอ่อ บุญรักษาต่อนะคะ แม่มีอะไรจะให้ทุกคนดูในเรื่องของขาบุญรักษาด้วย เห็นไหมคะทุกคน น้องเจ็บอะ ตาน้องอะ มันบวมจนตาน้องปิดอะ แล้วจะไม่ให้ไปหาหมอได้ยังไง มันต้องแอดมิดเพื่อตรวจดูชิ้นเนื้อแล้ว น้องเป็นมาสองสามวันแล้ว เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของบุญรักษาบ้างนะคะ ทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแม่ทำแผลให้บุญรักษาเนี่ยเช้าเย็นนะคะ บางวันก็เป็นเช้ากลางวันเย็น เพราะว่าซนค่ะ ซนแล้วก็แผลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเปิดค่อนข้างบ่อย เพราะว่าแห้งแล้วนะคะ หายแล้ว แต่ว่าก็ต้องป้องกันไว้ เพราะว่ากลัวว่าแม็กจะไปโดน เขาเรียกว่าไปโดนเสื้อผ้าหรือไปโดนอะไรที่มันแบบทำให้แม็กหลุดออกมาแล้วก็แผลฉีกขาดนะคะ เราก็ต้องดูกันตลอดเวลาใน ใน ในตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ แม่เองเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นขา ขาที่ทุกคนบอกว่า เอ่อ ทำเป็นรองเท้าสิคะ ทำเป็นรองเท้าให้น้อง ทำ ทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ย แม่คิดหัวแตกมากนะทุกคน คิดแบบคิดสารพัดเลยว่าจะทำยังไง เดี๋ยวแม่จะ เอ่อ ขยับเนื้อขยับตัวแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะว่าเราไม่อาจจะทำเป็นรองเท้าได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็แม่ก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ว่าน้องจะเป็นขนาดนี้นะคะ ค่ะ ทุกคนจ้องขาน้องไว้ดีๆนะคะ ขาข้างที่ เอ่อ ขาข้างที่ถูกตัดออกไปอะนะคะ เนี่ย ขาข้างที่พิการอะพูดกันง่ายๆนะคะ ทุกคนดูไว้นะคะ น้องเนี่ยจะผุบเข้าผุบออกให้เราเห็น ถูกไหมคะ เนี่ยค่ะ ดูไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้ทุกคนดู แต่พอแม่จับปุ๊บเนี่ย จับปุ๊บ เห็นไหมคะ มันหายเข้าไปเลย มันหายเข้าไปเลยเหมือนไม่มีขา เห็นไหมคะทุกคน อ่ะจับอีกที จับอีกที จะพยายามนะคะ ตอนนี้คือโผล่ออกมาแล้ว ตอนนี้โผล่ออกมาแล้ว เดี๋ยวแม่ขออนุญาตตั้งกล้องดีกว่า จะได้เห็นชัดเจน เอาละนะทุกคน พยายามมากกับการตั้งกล้องนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆนะคะ ทุกคนเห็นขาข้างนี้ใช่ไหม น้องกำลังจะผุบขาเข้าไป ทุกคนดูน้องผุบขาเข้าไปก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าน้องมีขาใช่ไหมคะ แต่พอแม่จะจับตัวเขาอ่ะ เดี๋ยวแม่จะจับตัวเขาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จับขา อ่ะ ขาน้องหายไปเลย เห็นไหมคะ ขาน้องได้หายไปเลย ไม่มีขาอีกต่อไปเลย เนี่ยค่ะ ขาอยู่ตรงไหนไม่มีเลย มีแต่เนื้อ เห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน น่าจะเห็นนะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ยังมีขานะ อ่ะ มีขานะคะ ตอนนี้มีขาอยู่ไม่ต้องขู่ยายจ๋า เดี๋ยวยายจ๋าจะตียี่สิบทีค่ะ เนี่ย แล้วลองจับขา อ่ะ เราใส่รองเท้า ลองใส่รองเท้า อ่ะ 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 เดี๋ยวนะคะ เอาใหม่ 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 ทุกคน เอาใหม่ อ่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วนะ อ่ะ ผ้าถุงแม่ก็ปิด คืออยู่บ้านก็ผ้าถุงนะคะ ทุกคน ไม่ได้สวยสดงดงาม ไปไหนทีก็ถึงจะได้ใส่ชุดกับเขา แต่ถ้าอยู่บ้านนี่คือกระโจมอก แล้วก็ใส่ผ้าถุงนะทุกคนนะ ก็จะเห็นผ้าถุงเนี่ยหลากหลายสีสัน เอาเสื้อใส่เข้าไปก่อนสิ เนี่ย ชอบทำเสื้อหลุดเนี่ย เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แล้วยายจ๋าเนี่ยอยากให้ใครๆเนี่ยเห็น เห็นขาหนู เนี่ย ตีกันอีกแล้ว ยายจ๋าเบื่อมากเลย เดี๋ยวจะไปปล่อยวัดแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับหลวงพ่อก่อน โทรหาหลวงพ่อก่อน อืม โผล่ละ กัด กัดเข้าไป เนี่ย อ่ะ อ่ะ ให้ได้เห็นกันแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ โผล่มายาวบุ้ยบุ้ยเลย เนี่ย บทจะหายก็หายไปมีแต่กล้ามเนื้อ เพราะเขาซ่อนอยู่ในพังผืดที่เขาเป็นอยู่ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยเขาในการใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้า หรือว่ามีขาเทียมโผล่ออกมา เนี่ย นึกจะซ่อนอยู่ในพังผืดก็ซ่อนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นขาเทียมหรือรองเท้าเนี่ย มันจะหลุดพลุดออกมาเลย มันจะหลุดออกมาเลย เนี่ยค่ะ เพราะเขาได้ซ่อน เขาเรียกว่าได้ซ่อนกระดูก ซ่อนส่วนขาเขาเนี่ย เข้าไปในกล้ามเนื้อ เข้าไปในพังผืดที่เขามี เนี่ย ซ่อนไปหมดเลย เห็นไหมคะ ซ่อนจนขาหายไปเลย เห็นไหมคะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันเป็นอย่างนี้ค่ะ วันนี้ก็คือจะต้องไปคุยกับคุณหมอด้วยนะคะ ในหลายสิ่งหลายอย่าง ว่าเราจะทำกันยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็วางแผนชีวิตเขานะคะ ว่าจะต้องมีการ เลเซอร์ยังไงนะคะ กระโดดเป็นลิงจิงโจ้เลย มีการเลเซอร์ยังไง มีการบำบัดยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องใส่ <laughs> ดูเสื้อ เพิ่งจะทำแผลไปเนี่ย เห็นไหมทุกคน แล้วแผลมันก็จะเปิดไง เราก็กลัวว่าแม็กมันจะโดน ซนนะ เมื่อเช้านี้ทะเลาะกันกับ สุดสวย ตีกันในกรงวุ่นวายเลย สุดสวยก็ไม่ยอมฟัดซะ จะต้องแยกกันนะคะ กับสุดสวยออกมา เนี่ยเนี่ยเสื้อเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จะทำคลิปให้กับทุกคนได้เห็นกันว่าเราพากันไปหาหมอ แล้วก็อาจจะลงรายละเอียดในชุมชนว่าแต่ละคนเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง แล้วจะต้องมีการขั้นตอนการรักษาอย่างไรนะคะ ก็คือบอกกันตามตรงอะนะคะว่าเรื่องของขุนทองเนี่ยเงียบฉี่มากนะคะ มีเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะคะ คำว่าเล็กน้อยนี่คือเล็กน้อยจริงๆนะคะ ยัง ยัง ยังไม่ได้เข้ามาแบบ คือเอาแค่ตรวจก่อนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยยังไงแม่ก็ขอความเมตตาจากทุกคนด้วยนะคะ ขอความเมตตาจากทุกคนในเรื่องของขุนทองจริงๆ เพราะว่า เล็งเห็นว่าขุนทองน่าจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ เพราะว่า แม่ได้เตรียมการแอดมิดไว้แล้วนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคงจะต้องแอดมิดหนึ่งคืนก่อน เพราะว่าคุณหมอจะต้องวางยาแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อในช่องปากออกไปเพื่อที่จะไปเพาะเชื้อนะคะ ว่าขุนทองเป็นอะไรนะคะ ยังไง แล้วก็ในเรื่องของเอ่อตรงตรงที่จมูกเนี่ยบวมเนี่ยก็ต้องหาสาเหตุกันอีกทีว่าบวมเพราะอะไร หรือว่าจะต้องถึงขั้น ที ทีสแกนหรือเปล่า ที ทีสแกนใช้เงินเยอะมากนะคะ ก็ประมาณ น่าจะประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ ที ทีสแกน คือสแกนดูว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโพรงหนองหรือเป็นอะไรหรือเปล่าหรือยังไง ก็ต้องว่ากันอีกทีนะคะ แต่ ที ทีสแกนเนี่ยน่าจะไปที่มหิดล ส่งตัวไปมหิดลนะคะ โรงพยาบาลไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่น่าจะไปมหิดล ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นขั้นตอนของการรักษาจริงๆ ถึงได้บอกว่าขุนทองรอความเมตตาจากทุกคนอยู่นะคะ รอจริงๆ เมตตาเถอะค่ะ เมตตานิดนึงนะคะสำหรับคนที่ ทำประโยชน์ให้กับสังคม ทำประโยชน์ให้กับ แมวหลายชีวิต แต่พอถึงตัวเองเจ็บป่วย กลับโดน เขาเรียกว่าจะบอกว่าโดนทอดทิ้งก็ไม่ปานนั้นนะคะ แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ขอความเมตตาให้ขุนทองด้วยนะคะ จบที่คลิปนี้ก่อน เพราะจะต้องใส่เสื้อให้เนี่ยตัวดีเนี่ย เนี่ยทำเป็นเหมือนพระเลยเนี่ย ถ้าเป็นเสื้อสีส้มนี่คือพระเลยนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่เสื้อให้กับเขาก่อน แล้วก็เตรียมตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะให้ดูว่าของที่เราเตรียมไว้ให้กับขุนทองเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูของที่เตรียมให้กับขุนทองในการแอดมิดกันนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ค่ะ ทุกคนแม่ก็ได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยอะนะคะ ก็คือผ้ารองนอนในในกรงเนี่ยค่ะ เอาไปปูกรงให้กับขุนทองนะคะ แม่จะมีผ้าผืนแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะคะ คือไป ขอซื้อต่อจากร้านขายอาหารสัตว์ที่เขาแถมให้กับลูกค้าค่ะ แต่ทีนี้เราอยากได้ให้ลูกเนาะ เราก็เลย คือเหมือนเราไปขอซื้อต่อจากเขาอะค่ะ เพราะว่ามันนิ่มดีนะคะ ก็เอาไว้รองนอนในกรง เพราะว่าในกรงของเขาเนี่ยเป็นเป็นกรงสแตนเลสนะคะ มันก็จะแข็งๆเนี่ยก็เอารองนอนให้กับลูก แล้วก็ อาหารนะคะ อาหารเนี่ยขุนทองกินอาหารเปียกมาค่อนข้างที่จะนานนะคะ แต่ว่ากินเปียกด้วย แล้วก็ กิน เม็ดด้วยนะคะ นี่คืออาหารเม็ดของเขานะคะ ก็จะมี เอ่ออาหารผสมเข้าไปในนี้นะคะ คือผสมกันนะคะ ทั้งจริงๆเนี่ยมันจะมี เอ่อ คานิว่ากับ อะไรนะ เพียวดีน่าวันนะคะ ที่คุณแม่เจเจส่งมา แต่ว่าคุณแม่เจเจตามเลยแล้วกันนะคะ ตามในคลิปนี้เลย คุณแม่เจเจหายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่าลืมบ้าน Cat Hero หรือยังนะคะ ข้าวเด็กๆได้หมดแล้ว ตามเลยเห็นไหมคะ ตามตรงนี้เลย ก็เลยมี Royal Canin Fish นะคะ ใส่ให้น้องไปพร้อมกับ เอ่อ คานิว่าผสมนะคะ แล้วก็มีที่ฉีดปากนะคะ มีที่ฉีดปาก ก็คือฉีดช่องปากแผลเนี่ยของเขาไปด้วยนะคะ แล้วก็อาหาร อาหารกระป๋องของน้องที่น้องชอบกินน่ะนะคะ ก็คือว่าไม่ได้ชอบกินสิ แม่เนี่ยให้เขากิน เพราะว่าทำไมถึงต้องให้กิน เพราะว่าน้องเจ็บปากนะคะ ก็มีอาหารกระป๋องให้เขาไปด้วย แล้วก็ มี เนโกะนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องกินอาหารเม็ดเนี่ยยากนะคะ เจ็บปากขนาดนั้น แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบกินอาหารเม็ดอยู่แล้ว ก็เลยจะต้องเผื่อให้เขาไปนะคะ แต่อาหารกระป๋องเนี่ยจะเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเยอะหน่อย เอาให้เขาไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมี บีฟอสนะคะ เอาให้เขาไปด้วย นี่คือสิ่งที่แม่เตรียมไว้ให้กับขุนทองทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีทราย ทรายนะคะ แม่ก็จะเอาทรายไปให้เขาด้วยนะคะ หนึ่งถุง เดี๋ยวไปดูทรายกันค่ะ ว่าแม่เตรียมทรายยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้แม่ก็เตรียมทรายไปนะคะ อีกหนึ่งถุง ทรายเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ เพราะว่าน้องจะต้องใช้ทรายนะคะ ก็คือเราจะไม่ไปเบิกในโรงพยาบาล เพราะว่าในโรงพยาบาลก็คือเงินอีกเช่นกันนะคะ เรามีอะไรเนี่ย เรารู้ว่าลูกเราจะต้องแอดมิด ทุกอย่างเราต้องเตรียมไปนะคะ เพราะว่าการไปเบิกตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าทางโรงพยาบาลเบิกแล้วบวกไปเท่าไหร่อะไรยังไง มันต้องมีบ้าง ทีนี้ถ้าเรามีอะไรเนี่ยเราก็ขนไปแล้วกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองสตางค์ตรงนั้น เนี่ยค่ะ นี่คือสิ่งที่แม่เตรียมไว้ให้กับขุนทองนะคะ คือประหยัดได้ประหยัดนะคะ ทุกคน ก็ พูดอีกแหละค่ะ ขอความเมตตาให้กับโดเนอร์ด้วยนะคะ จะพูดยังไงดี มันจุกอกไปหมด พอถึงเวลาลูกเราเนี่ย ทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลย มันเงียบจริงๆ พอถึงเวลาเด็กๆในบ้านเป็นอะไรเนี่ย มันกระอักกระอ่วน มันเงียบไปหมดเลย มันท้อแท้นะ มัน มันจุกอะ มันจุกจริงๆ ขอความเมตตาให้น้องด้วยแล้วกันนะคะ จะมากจะน้อยจะยังไง ก็เมตตาน้องด้วย สงสารน้องด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ